สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีคำว่า ยี่สิบสอง อย่างนี้มีรูปหัวใจอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นแฟนคลับของน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของใครนะครับก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปนั่นแหละก็คือ น้องจีจี้ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับและน้องก็เป็น คนที่ทำให้ ผม มีวันนี้จนถึงทุกวันนี้ได้เลยนะเพราะว่า ช่อง YouTube ช่องนี้ รายการ Fight for your dream BNK โฟร์ตี้เอท ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะ ไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีน้องจีจี้นะครับเพราะน้องคือจุดเริ่มต้นของคลิปแรก episode หนึ่งเริ่มต้นด้วยน้องจีจี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมไม่มีทางลืมน้องแน่นอนนะครับผมไม่มีทางลืมคนที่มีพระคุณกับผมแน่นอนนะครับอ่ะมาพูดถึงน้องจีจี้กันดีกว่านะครับก็ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า ทุกคนคงรู้สึกตกใจพอสมควรแหละนะครับตัวผมเองก็ ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา ก็ใช้ชีวิตตาม member ตามวงตามน้องตามอะไรอยู่ไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งอ่ะ มันก็มีคลิปเด้งขึ้นมา ว่า โฆษณาละครเรื่องหนึ่งของช่องวันน่ะแล้วเรากดเข้าไปดูแล้วแบบ มีจีจี้โผล่มาใส่ชุดข้าราชการครูอ่ะ เราก็แบบโอ้โห ตกใจเลยอ่ะตกใจเลยเพราะว่า เงียบมากอ่ะคือมันไม่มีไออะไร ที่ ส่งสัญญาณมา spoil อะไรมาก่อนเลยอ่ะแล้วอยู่ๆก็มีคลิปคลิปนี้โผล่มาแล้วผมแบบ ตกใจมากเลยอ่ะตกใจจริงๆแล้ว ตกใจในทางที่ดีนะคือผมแบบ happy มากๆที่ เออน้องจีจี้ได้มีโอกาสได้ทำ ทำงานเนี้ยเพราะว่า ถ้าใคร ติดตามน้องมาตั้งแต่ต้น ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า น้องอยากเข้าวงการบันเทิงอยากทำงานสายวงการบันเทิงมากๆน้องจึง เอ่อมาสมัคร ออดิชั่นเข้าสู่วง BNK โฟร์ตี้เอท แล้ว การออดิชั่นของน้องอ่ะคนก็จะมองว่า ใช้เส้นทางนี้เป็นทางผ่านไปสู่อีกเส้นทางหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าตลอดระยะเวลาเกือบหกปีเต็มที่ จีจี้เป็นไอดอลของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท น้องทำหน้าที่เป็นไอดอลได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบจริงเป็นไอดอลที่ดี งามที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ น้องทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วนมากๆ ไม่ว่าเรื่องของการร้องการเต้น ผลงานเห็นกันอยู่ติดเซมบัสึเป็น center ไปแล้ว หรือว่า skill ของ เอ็ม ซี skill การดำเนินรายการ skill อะไรต่างๆ เห็นกันอยู่แล้วชัดๆใน theater ว่าน้องคือตัวหลักที่สามารถพา theater ให้ดำเนินไปอย่างตลอดรอดฝั่งได้ หรือว่าในตู้ปลาช่วงแรกๆที่รุ่นสองเข้าใหม่ๆ น้องก็คือคนที่เรียกเสียงฮา คนที่ทำให้ทุกอย่างมันมีความสุขมวลรวมมันมีความสุขไปหมดเลย หรือว่าการไลฟ์เนี่ย น้องแจ้งเกิดจากตรงนี้เลย ไลฟ์ของน้องสนุกมากๆ สนุกด้วย ไม่ใช่มุกตลกที่แบบคิดขึ้นมา แต่เป็นสิ่งที่มันสะสมมาจากตัวน้องการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆของน้องจากเรื่องราวชีวิตประจำวันแล้วมาถ่ายทอดออกมาฟังแล้วมัน smooth ฟังแล้วเพลินมากเหมือน คือถ้าน้องไปทำเดี่ยวไมโครโฟนแต่น้องทำได้สบายๆเลยอ่ะผมพูดตรงๆนะครับ นั่นก็คืออ่ะยังไม่หมดผลงานในวงของน้องนอกจากนั้นแล้วก็เรื่องของปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์กับ member ทุกคนน้องทำออกมาได้ดีมากๆ น้องเป็นรุ่นน้องที่เคารพรุ่นรุ่นพี่ น้องเป็นเพื่อนที่ดีกับเพื่อนด้วยกัน และน้องก็เป็นรุ่นพี่ที่ดีกับน้องๆ ซึ่งเนี่ยทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลยกับการทำหน้าที่เป็นไอดอลในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ของน้องจีจี้นะครับ แต่ทุกคนย่อมมีความฝันด้วยกันทั้งนั้นที่จะต้องไปต่อนะครับ มัน มัน เราต้องทำใจยอมรับว่าถึงระยะเวลาวันหนึ่ง น้องก็ต้องออกไปเลือกในเส้นทางใหม่ ไม่สามารถเป็นไอดอลของวงได้ชั่วชีวิตนะครับ แล้วก็ความฝันของน้องที่น้องอยากเป็นมากๆแล้วก็คือการแสดงเป็นนักแสดง ซึ่งเราเห็นอยู่แล้ว ถ้าใครตามวง ถ้าใครตามน้องมาตลอดจะเห็นว่า น้องมีความสามารถด้านการแสดงอยู่เยอะเลยล่ะในตัวนะครับ ถ้าไล่มาแบบในตู้ปลาอ่ะง่ายๆ ไอตอนสมัยแบบหมูติดมันอันนั้นนะโอ้โห แจ้งเกิดเลยที่แบบแสดงล้อเจนิสมิวสิกในเรื่อง Where We Belong ผมว่าตอนนั้นคือน้อง น้องโคตรแจ้งเกิดเลย เราเห็นเลยว่าน้องมี skill ทักษะในด้านการแสดงดีมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อ่ะน้องก็มีโอกาสอีกคนใน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นก็มาดีครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรมากเท่าไหร่ หรือว่าใน เอ่อ หกฉากครับจาน ซึ่ง ก็อาจไม่มีบทบาทมากเท่าไหร่อีกซึ่งอันนั้นเสียดายมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆหกฉากครับจานเนี่ยตอบโจทย์ น้องจีจี้เลยนะ คือน้อง มันมันเป็นอะไรที่ สามารถโชว์ศักยภาพของน้องจีจี้ได้ดีมากๆน่าเสียดายที่ว่า อันนี้ต้องพูดตรงๆว่า ทีมงาน ของฝั่งนั้นเองอาจจะไม่ได้ศึกษาน้องดีพอหรือเปล่าหรือ อะไรยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่า จีจี้สามารถทำได้ดีกว่า กว่า ที่ฉายออกมาอีกด้วย skill อะไรต่างๆน้องที่เราเห็นกันใน theater ในตู้ปลาเลยแล้วก็แล้วแต่น้องน่าจะได้รับบทบทบาทที่เด่น มากกว่านั้นได้มีโอกาสได้พูดมากกว่านั้นนะครับเสียดายเสียดายมากๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เรารู้ว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว น้องเต็มที่ที่สุดแล้ว นะครับ ก็รอโอกาสใหม่ๆผมก็เฝ้ารอว่าแบบ เออเมื่อไหร่วะจีจี้จะได้มีโอกาสได้แสดงอีกแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักที จน จนเนี่ยมันอะไรมันก็เริ่มนับถอยหลังหมดสัญญาแล้วอ่ะเออแล้วเราดูจาก การปฏิกิริยาอะไรของน้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันเราก็พอเดาไปได้ทางหนึ่งอยู่แล้วล่ะว่า น้องจะเลือกต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาอะไรไงใช่ไหมครับ ก็ได้แต่หวังว่าแบบเอออยาก ให้มีงานแสดง เข้ามาหาน้องเนาะแล้วก็ สุดท้ายสุดท้าย ก็ตามที่เล่าไปนั่นแหละครับว่า อยู่ๆก็มี งานงานนี้โผล่ขึ้นมาอย่าง ไม่มีปี่มีขลุ่ยอะไรทั้งนั้นน่ะซึ่ง โอ้ ว้าว ว้าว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 มากๆนะครับแล้วเท่าที่ผมดูใน teaser ในตัวอย่างที่เขาฉายมา ผมว่า เอ้ยจีจี้ทำได้ดีเลยนะทำได้ดีมากๆเลยแล้วแล้วรอบนี้คือ น้องไปแสดงในฐานะนักแสดงหลักอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวรองรองตัวสามตัวสี่อะไรเลยอ่ะนี่คือนักแสดงหลักของเรื่องคนหนึ่งเลยซึ่งผมแบบ happy มากๆอ่ะ happy สุดๆจริงๆนะครับก็ ลุ้นเลยลุ้นเลยว่า พอฉายออกมาแล้วอ่ะจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งผมว่าในส่วนของน้องอ่ะน้องทำได้ดีแน่นอนนะครับ น้องทำได้ดีแน่นอนด้วยความสามารถของน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลุ้นว่า คนภายนอกเขาจะตอบรับกับน้องอย่างไรมากกว่านะครับแล้วก็อ่ะมีอีกเรื่องนึงแถมให้ผม ผมรู้สึก happy มากๆเลยแบบอ่ะช่วงวันสองวันเนี้ยจะมีคลิปที่แบบ น้องถ่ายคลิปคู่กับนักแสดง เนี่ยแล้วก็ดูแบบเขาเอ็นดูจีจี้มากๆอ่ะโดยเฉพาะพี่เต๋าสมชายเข็มกลัดน่ะ ถ่ายคลิปคู่กันน่าจะงานโฟคิงหรืออะไรสักอย่างจีจี้น่าจะไปร่วมงานออก ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปคู่กันซึ่งผมโอ้โห เห็นแล้วแบบ happy อ่ะ happy ตัวพี่เต๋าเองก็ดูเอ็นดูจีจี้มากส่วนจีจี้เองก็ เข้าหาพี่เต๋าแบบ เด็กคนหนึ่งที่มีสัมมาคารวะแต่ก็ยังแบบกล้าเล่นกับพี่เต๋าอ่ะซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออโคตรเอ็นดูน้องเลยอ่ะแล้วก็ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่เต๋าด้วยที่เอ็นดูจีจี้มากๆอ่ะรู้สึก happy แล้วผมรู้สึกว่า เออ เส้นทางสายใหม่ สายใหม่เลยล่ะเส้นทางสายใหม่ที่ ผู้กล้าคนนี้จะไปรับช่วงเดินต่อเพราะ ผมว่าน้องทำได้ดีแน่นอนเพราะว่าอีกในอนาคต อ่ะมันก็รุ่นสู่รุ่นนะน้องนักแสดงเก่าก็ต้องไปนักแสดงใหม่ก็ ต้องมาแล้วน้องกำลังจะเป็นนักแสดงใหม่ที่รับช่วงเดินต่อในวงการเนี้ย ผมว่าน้องทำดีดีแน่นอนก็รอดูความสำเร็จของน้องในอีกเส้นทางใหม่ที่น้องเลือกเดินได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าน้องทำได้ดีอย่างแน่นอน happy มากดีใจสุดๆจีจี้แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะไป แสดงความยินดีกับน้องตัวต่อตัวเลยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ